สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปบำรุงต้นไม้ในกระถางของเรานะคะ วันนี้นะคะเราก็มีเศษอาหารเป็นเศษอาหารสดนะคะจากครัวเรือนของเรา นอกจากจะเป็นปุ๋ยชั้นดีให้กับพืชผักของเราแล้วนะคะ ยังมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่พืชผักของเราต้องการนะคะ โดยเฉพาะคนที่ปลูกในกระถางนะคะ ก็สามารถจะใช้ได้ ง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าหลายๆบ้านนะคะ ก็คงมีติดบ้านอยู่นะคะ อันนี้นะคะก็คือเศษอาหารนะคะ จากครัวเรือนของเรานอกจากจะประหยัดแล้วนะคะ ยังลดรายจ่ายแล้วก็ยัง ลดขยะในครัวเรือนได้ด้วยค่ะ วันนี้นะคะ เศษอาหารของเรามีไม่เยอะนะคะ มีแค่นิดเดียวนะคะ เราก็จะบำรุงแค่ ต้นมะเขือนะคะ ที่อยู่ในกระถางนะคะ กระถางนี้นะคะ เป็นกระถางที่เราใช้ในการปักชำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพาะต้นกล้าหรืออะไรหลายๆอย่างนะคะ แต่วันนี้นะคะ เราก็ได้เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วดินนะคะ ที่เราใส่เนี่ย มันก็ทรุดตัวลงไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะมาบำรุงพืชผักในกระถาง เพราะว่ามะเขือของเราตอนนี้กำลังจะติดลูกนะคะ และก็ยังไม่มีปุ๋ยอะไรมาใส่นะคะ ก็เลยจะเอาเศษอาหารที่เรามีในครัวเรือนเนี่ยนะคะ มาบำรุงแทน เศษอาหารที่เรามีในครัวเรือนนะคะ มีประโยชน์มากเลยนะคะ อย่างที่เคยบอกไปหลายๆคลิปเนาะ นอกจากนะคะ นอกจากจะเป็น ปุ๋ยให้กับต้นไม้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถลดขยะในครัวเรือนของเราได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังสามารถลดรายจ่ายของเราได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือปุ๋ยชั้นดีเลยนะคะ สำหรับแม่เจี๊ยบนะ ที่บำรุงพืชผักในกระถางนะคะ ก็คือปกติแล้วเราจะเอาไปหมักในดินใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะใช้แบบเร่งด่วนนะคะ ก็ไม่ต้องหมักในดินนะคะ เพราะว่าถ้าเราหมักในดินเนี่ยนะคะ มันก็จะต้องรอให้ประมาณครบประมาณสักหนึ่งเดือนก่อนนะคะ ถึงจะสามารถนำมาใช้ได้นะคะ อย่างต่ำนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้เป็นปุ๋ยด่วนจีนะคะ ก็คือเอาใส่ด้านบนของกระถางแบบนี้นะคะ แล้วก็รอให้เขาแห้งนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาแห้งแล้วเราสามารถเพิ่มดินลงไปได้ค่ะ ก็คือหมักอีกทีนึงนะคะ ก็จะทำให้ดินของเราเนี่ยนะคะ ร่วนซุยแล้วก็มีธาตุอาหาร ครบเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะไม่ครบเหมือนธาตุอาหารหลักที่มีอยู่นะคะ แต่มันก็สามารถที่จะ ช่วยกันได้นะคะ ใครอยากให้ดินดีมีคุณภาพหรือว่าปรับสภาพเร็วนะคะ แล้วก็มีดินใช้ไปนานๆนะคะ โดยที่ไม่ต้อง อ่า ไม่ต้องปรุงบ่อยๆนะคะ ก็ลองหันมาใช้พวก อ่า ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนะคะ ปุ๋ยสดจากเศษอาหาร หรือว่าหมักเศษอาหารเอาไปหมักดิน หรือว่าพวกเศษ อ่า พืชผักของเรา เศษใบไม้อะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง พวกน้ำหมักของเราอย่างนี้นะคะ มันจะทำให้ดินของเรานะคะ มีใช้เป็นนานๆ แล้วก็ดินของเรานะคะ ไม่เสื่อมสภาพเร็ว แล้วก็ทำให้ดินของเรา อ่า สวยนะคะ แต่ว่าพืชผักที่เราปลูกเนี่ยอาจจะเป็นไปในทางที่ช้าๆนะคะ ก็คือมันจะไม่สวยทีเดียวนะคะ มันจะค่อยๆปรับสภาพนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมี แต่ว่าถ้าใครอยากให้พืชผักสวยๆงามๆตามที่เขาขายในตลาดนะคะ ก็หันมาใช้ปุ๋ย อ่า พวกสารเคมีได้นะคะ มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นอันตรายเยอะแยะมากมายกับคนขนาดนั้นนะคะ มันสามารถใช้ได้ มันก็มีแค่ข้อเสียอย่างเดียวนะคะ ก็คือทำให้ดินที่เราใช้เนี่ยนะคะ มันเสื่อมสภาพเร็วแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ทำให้ดินเสียด้วยนะคะ อย่างต้นมะเขือเปราะมะเขือเทศนะคะ ของ ของแม่เจี๊ยบเนี่ยนะคะ อาจจะไม่ได้สวยไม่ได้งามแบบ อ่า สวยมากๆ แล้วก็ติดลูกเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ อ่า เนื่องจากว่าสภาพอากาศที่นี่นะคะ มันก็ มันก็แย่นะคะ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดินเนี่ยนะคะ กว่าจะปรับสภาพได้นะคะ มันต้องใช้เวลาหลายปีเลยนะ เพราะว่าดินมันเป็นดินทรายนะคะ ก็คือมีปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ ที่มันไม่สามารถที่จะทำให้สวยงามทันตาเห็นนะคะ ก็ค่อยๆเป็นไปในทางที่ช้าๆนะคะ แต่ว่าก็ติดลูกให้เราได้กินอยู่เรื่อยๆค่ะ อย่างผักคะน้าของเรานะคะ มันก็ไม่ได้เขียวสวยงามต้นอวบใบใหญ่ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ ก็ใช้แค่น้ำหมักนะคะ แล้วก็ใช้เศษอาหารบำรุงแค่นั้นเองนะคะ อย่างมะเขือก็ไม่ดกนะคะ แต่ก็มีให้เราได้เก็บกินอยู่เรื่อยๆค่ะ
Nun,
หืม
So.
ไปไหน
Sinon.
นอน
Harbi.
ไปเอามาใส่นี่ที่รัก
Ja.
นี่เอามาใส่ในนี้
Ha, Fadile. Yoli.
โอ้ <laughs> ล่วงเลย เห็นไหมด้านใน เยอะมาก นี่ก็มี
ฮะ โอ้ชู เออ เฮ้ย
มีอยู่นะ